สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ความดีที่หลายคนชอบมากในตัวคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขอเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร เหมือนจะได้4ตัว โอ้5ตัว เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ตัวอะไรบ้างเนาะ D V H นะคะ W R นะคะ ความดีที่หลายคนชอบมากในตัวคุณ The Two of Fire ออกมาใบแรก X of Fire นะคะ Eight of Water โอ้ Queen of Fire The Moon ความดีที่หลายคนชอบมากในตัวคุณ พลังงานของคุณเป็นคนที่มีพลังงานแห่งความอบอุ่น ความสุขนะคะ เป็นคนที่ คือต่อให้แบบไม่ได้มีโอกาสมานั่งคุยกันต่อหน้านะคะ หรือว่า เจอทุกๆครั้งที่คุณใช้เวลากับใครสักคนน่ะ เรารู้สึกว่าคนคนนั้นนะคะ เขาจะรู้เลยว่ามันเป็นเวลาที่แบบมีคุณภาพจริงๆอะ เหมือนแบบ สมมุติว่าไปกินข้าวเนาะ คุณก็จะแบบว่า ไม่ได้แบบนั่งกินไปแล้วก็ไถมือถือไปอะ คือแบบ อยากนั่งกินกับคนคนนี้ อยากเห็นรอยยิ้ม คือไม่ได้ผิดนะ ไม่ได้ว่าคนที่ทำอย่างนั้นเราผิดนะคะ เพียงแต่แบบ มันเหมือนแบบ มีความใส่ใจอะค่ะ ให้ความสำคัญกับช่วงเวลากับโมเมนต์น่ะ ที่คุณได้อยู่กับคนที่คุณรัก หรือว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ค่ะ คนคนนั้นจริงๆ เหมือนเขาเรียกอะไรอะ อยู่กับปัจจุบันขณะ กับเขา ข้างหน้า ซึ่งมันมีคุณค่ามีความหมายมากๆ กับ มันอาจจะไม่ทุกคนเนาะ แต่สำหรับคนบางคนอะ เราจะรู้นะว่าเราสำคัญสำหรับใครอะ มันดูเหมือนมันเป็นอะไรที่แบบเป็นนามธรรมมากๆเลยเนาะการใช้เวลาด้วยอะการให้ความสำคัญนะ แต่ของแบบนี้ค่ะมันสัมผัสได้ที่ใจ แล้วก็ ก็ไม่ผิดเนาะแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่เขาไม่ทำไม่ใส่ใจด้วยนะแต่ละคน love language หรือว่า วิธีการดูแลคนอื่นนะไม่เหมือนกันเพียงแต่ตัวคุณอะมันมี energy ที่อบอุ่นเนาะมีความอบอุ่นมากๆแล้วก็มีความใส่ใจมากๆสนใจกับช่วงเวลาที่อยู่กับคนที่คุณรักหรือคนที่คุณแคร์หรือจะกับใครก็ตาม ทั้งนี้ทั้งนั้นอะมันเหมือนกับว่าคุณได้ไปสร้างโมเมนต์ที่ดีอะค่ะสร้างความสุขคุณไปสร้างรอยยิ้ม ให้กับ ผู้คนเนาะ คือบางทีบางครั้งมันไม่ได้ต้องทำอะไรใหญ่โตนะคือบางทีอาจจะแบบแค่เดินผ่านนะคะเพื่อนร่วมงานในออฟฟิศอย่างเงี้ยเขาเงยหน้ามาสบตาคุณพอดีอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะทำหน้าเฉยก็ได้ใช่ปะหรือแบบอารมณ์ไม่ดีทำหน้าหงิกใส่ก็ได้แต่คุณจะแบบยิ้มอะ คือแบบเหมือนแบบ ฉันจะเป็นความสุขฉันจะเป็นความสวยงามหรือว่าแบบ เขาเรียกอะไรอะเป็นคนอัธยาศัยดีไหมมีมิตรไมตรีจิตที่ดีมีความเมตตามันมี feel อุ่นๆแบบเนี้ยมันมี feel รู้สึกแบบเหมือนมีความสุขอยู่รายล้อมคุณเลยอะ แล้วคุณอะไม่ได้ทำ แค่เฉพาะช่วงเวลาที่ตัวเองมีความสุขนะ ต่อให้มีความทุกข์อยู่ในใจอะคุณก็ยังยิ้มให้คนอื่นได้อยู่ดีนะคะ คือแบบไม่ค่อยหมกมุ่นเรื่องของตัวเองนะคุณเป็นคนแบบ service คนอื่น service คนอื่นดีแล้วก็ treat คนอื่นดีถ้าทำงานสาย service นี่คือ บอกเลยว่าปังมากนะคะลูกค้าจะติดลูกค้าจะชอบแล้วก็ ถ้าทำงานกับผู้ใหญ่อะมาทรงเนี้ยจะดีเลย จะเป็นทรงที่แบบ เด็กดีอะเนาะว่านอนสอนง่ายผู้ใหญ่จะปลื้มนะคะสั่งงานได้ใช้งานได้หน้าไม่หงิกหน้าไม่งอนะคะ ไม่กระฟัดกระเฟียดไม่หือไม่อือ แต่ไม่หือไม่อือไม่ได้แบบว่าบื้อใบ้ไร้สมองอะไรอย่างนี้นะ คือ เหมือนแบบคุณรู้จักกาลเทศะรู้ว่าเมื่อไหร่ตรงไหนควรพูดพูดกับใครใช้น้ำเสียงยังไงใช้โทนเสียงยังไง มันมีความถ่อมตัวอยู่ในตัวคุณเยอะนะ ความถ่อมตัวและความอ่อนโยนอันเนี้ยมันน่ารักนะคือพูดดูเหมือนมันไม่ได้มีคุณค่าไม่ได้มีราคาอะไรอะแต่จะบอกว่าการที่จะต้องเป็นคนไม่ใช่การที่จะต้องการที่เป็นคนอ่อนโยนอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่แบบยิ้มแห้งๆได้ด้วยนะเพราะว่า บางทีบางครั้งสายตามันหลอกไม่ได้เนาะมันอาจจะปั้นรอยยิ้มได้แต่สายตามันหลอกไม่ได้นะ แต่เหมือนกับ เอาเป็นว่าอย่างน้อยอ่ะคุณส่งพลังงานดีๆอ่ะให้กับคนรอบตัวรอบข้างได้เยอะมากเลยนะคะ มากจนบางทีบางครั้งแบบ มันจะไม่ค่อยมีคนรู้เลยนะเวลาคุณทุกข์อ่ะ เพราะสีหน้าคุณอ่ะคือแบบถ้าไม่ได้อยู่ใกล้ชิดอยู่บ้านใต้หลังคาเดียวกันอ่ะคือแบบ ความทุกข์ความเศร้าในใจคุณกอดเก็บไว้ได้แบบมิดชิดมากๆนะคะไม่ค่อยอยากให้ใคร รู้แต่จริงๆอ่ะคือแบบไม่ได้ว่าจะเก็บเป็นความลับหรอกแต่ กลัวไปทำให้คนอื่นไม่สบายใจ ไม่อยากทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วยนะคะเป็นคนที่ รักที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขนะแต่ถ้าตัวเองมีความสุขอะทุกข์อะค่ะยินดีที่จะแบบจัดการด้วยตัวเองเนาะไม่อยากให้ใครมาจมทุกข์ไปด้วยเนาะจะยิ่งรู้สึกแย่ไปใหญ่เหมือนรักคนอื่นอะรักคนอื่นห่วงคนอื่นแล้วก็ห่วงมากกว่าตัวเองด้วยนะคะในบางที คุณเป็นคนที่มีความป๊อปโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะป๊อปคือแบบ popular คือแบบมีคนชื่นชอบเยอะนะคะด้วยความที่แบบพลังงานดี energy ดีนะคะแล้วก็ มีความครีเอทีฟในตัวคุณสูงอะเวลาคุณจะทำอะไรอะ คุณมักจะมีแบบ moment ทำอะไรที่แบบทำให้คนอื่นนึกไม่ถึงอะในแง่ดีนะวงเล็บ <laughs> คือไม่ได้ไปเซอร์ไพรส์เจอคุณทำอะไรแปลกๆทำอะไรพิเรนนะ เช่นแบบ วันเกิดหรืออะไรเงี้ยค่ะคุณอาจจะแบบ ลงมือทำอะไรบางอย่างเป็น handmade เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันมีความกระจุกกระจิกอะมันมีความทำอะไรที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาอะหรือว่า อาจจะแบบเหมือนจำได้อะค่ะเขาเคยพูดคนนี้เคยพูดว่าอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยพูดไว้นานแล้วพูดจนเจ้าตัวลืมไปแล้วอะ แต่คุณจำอะแล้วก็ เมื่อไหร่ที่แบบเจอสิ่งที่คนเนี้ยหามานานอยากได้มานานอะ คุณจะแบบสามารถเอาไปให้เจ้าตัวเจ้าของได้เจ้าของจะงงนิดนึงตอนที่ได้มาหรอฮะ อะไร <laughs> คือแบบคนพูดลืมไปแล้ว นะคะแต่คนฟังอะจำไม่ลืม แล้วก็ ความครีเอทีฟของคุณเนี่ย เรารู้สึกว่ามันทำให้คนอยู่ใกล้สนุกคุณจะแบบมีมุก <laughs> มุกใหม่ๆ มุก5 บาท10 บาทหรือว่าจะมีลักษณะของคนที่แบบ เหมือนเต็มไปด้วยความสุขที่อยู่ในตัวพร้อมที่จะหยิบตรงนั้นตรงนี้มาแต่งแต้มสีสันบนใบหน้าของผู้คนได้เสมอนะคะแล้วก็ความอ่อนโยนอะที่ตัวคุณมีอะ มันทำให้ คนที่มีบาดแผล มันทำให้คนที่ทุกข์ร้อนใจอะค่ะ มันเหมือนแบบมันไปฮีลใจเขาอะ มันไปเยียวยาให้เขาอะ โดยที่บางทีคุณไม่ได้ทำอะไรนะ คือบางทีอะ เหมือนสมมุติว่าเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกันอะ คุณแค่สังเกตสีหน้าแววตา คุณรู้แล้วอะ เหมือนมีเซนส์แล้วว่าคนนี้มีปัญหา คุณจะแบบไปถามไถ่โดยที่แบบ คนอื่นอาจจะไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นน่ะ แต่คุณจะเป็นคนที่แบบสนใจรายละเอียดของผู้คนอะ คุณจะรู้ว่าคนเนี้ยใช้น้ำเสียงโทนเนี้ย ไอเนี้ยกำลังโกรธ คนนี้ เงียบเงียบตึงๆแบบเนี้ยกำลังงอน <laughs> เรารู้ด้วยว่าจะง้อยังไง หรือว่า จะจัดการกับ จะไม่ใช่จัดการ จัดการนั่นแหละ จัดการนั่นแหละเนาะ จัดการดูแลความสัมพันธ์นะคะ คุณทำหน้าที่ตรงเนี้ยได้ดี โดยเฉพาะในตำแหน่งเพื่อนนะ คือแบบโคตรดีดีเวอร์เวอร์นะคะ จะเพื่อนร่วมงาน เพื่อนสนิท ไม่สนิทเนี่ย จะเป็นเพื่อนที่ดีมาก จะเป็นเพื่อนที่ทุกคนนึกถึง ทุกคนยังคงแบบมีคุณอยู่ในความทรงจำอะ แต่ถ้าเป็นคนที่ ห่างไปสักหน่อยเนี่ย เขาจะสงสัยนิดนึง เขาจะไม่ค่อยแน่ใจว่าคุณเป็นคนยังไงกันแน่ เพราะดูเหมือนแบบคุณจะกระโดดไปตรงนู้นที ตรงนี้ที ในความหมายก็คือแบบ เหมือนถ้าคุณยังไม่แน่ใจอ่ะ คุณจะยังไม่ค่อยให้ใจ คนคนนั้นสักเท่าไหร่ จนกว่าจะแน่ใจแล้วอ่ะ ถึงจะให้ แล้วถ้าคุณประทับตานะ หรือว่าคนเนี้ยติ๊กผ่านแล้วอ่ะ ผ่านปุ๊บเนี่ย รับรองเลยความบันเทิงจะเปิดทุกประตูนะคะ อยู่ด้วยแล้วสนุกมาก อยู่ด้วยแล้วจะมีโมเมนต์แบบคิ้วๆ ตะมุตะมิ มีความน่ารักในแบบฉบับของตัวคุณ แล้วก็ อย่างที่บอกเนาะ ถ้าใครแบบ hurt มาเจ็บมาเนี่ย รับรองเลยมาอยู่ใกล้เนี่ย ดูแลไม่ห่างนะคะ ดูแลจนกว่าจะหาย จนคุณจะทำทุกวิถีทางจนกว่าจะแน่ใจว่าแบบ คนที่คุณแคร์เขาแบบดีขึ้นน่ะ แต่ภายใต้ข้อแม้ว่า มันต้องดีเท่ากันนะ คุณจะไม่แลกพลังงานหรือว่า ทุ่มเทไปกับ คนบางคนที่ไม่เห็นคุณค่าของตัวคุณน่ะ มันต้องต่างคนต่างเป็นผู้ให้แล้วก็เป็นผู้รับที่ดีนะคะ อีกอันนึง เรารู้สึกว่า ช่วงเวลาที่ ใครหลายคนดำดิ่งหรือว่า ดาวหรือว่าเศร้านะ เวลาเขามาปรึกษาคุณนะคุณจะให้คำแนะนำที่ดี เหมือนเป็นมีความเป็นนักเยียวยาอยู่ในตัวเองเนาะไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่นะคะมีความเป็นแบบ ฮีลใจคนอื่นได้ดีอ่ะเป็น ถ้าจะเป็นผู้ฟังก็เป็นผู้ฟังที่ดีมากเลย เพราะว่าคุณจะไม่ได้ฟังแค่คำพูดของคนอะ ความหมายแบบยกตัวอย่างก็ได้เนาะ สมมติแบบ เห็นเพื่อนหน้าจ่อยๆอย่างเงี้ย หรือว่าใครบางคนที่เคยคุยกันน่ะในเฟซก็ได้เนาะ อาจจะแบบไม่ได้เจอในตัวจริง แล้วอยู่ๆเขาเงียบไปอ่ะ คุณจะเริ่มไปไถ่ไปถามแล้วสบายดีไหม ยังไงชีวิตดีขึ้นหรือเปล่านะคะ หรือว่าต่อให้มันไลน์มาตอนตีสองซึ่งคุณหลับไปแล้วอะ คุณก็จะคว้าโทรศัพท์แล้วก็แบบคุยกับมันได้ทั้งที่แบบตัวเองแบบ ตาหลับไปครึ่งนึง <laughs> แต่ยังคุยได้อยู่นะคะ คือ เรื่องของใจเนี่ยให้คนอื่นเนี่ย ไม่เคยมีเหตุผล ไม่เคยมีข้อแม้นะ คือถ้าให้ก็ให้ ถ้าทำอะไรก็ทำเต็มที่นะคะ ช่วยได้ช่วยอะ แต่จะไม่มีทางช่วยจนตัวเองหมดเนื้อหมดตัวหรือว่า ทำให้ตัวเองมีปัญหา และแม้ว่า วันที่ตัวคุณนะมีปัญหา คุณก็สามารถช่วยแล้วก็เยียวยาตัวเองได้ดีนะ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถ แล้วปัญหาของคุณน่ะ มันมักจะทำให้คุณเกิดไอเดียอะไรใหม่ๆกับตัวคุณเองเสมอเลย จะเป็นคนที่ เวลาดาวเราพลิกกลับขึ้นมา คนจะงงมากเลย คุณจะมีเวอร์ชั่นใหม่ที่แบบ คนที่เขาเคยคิดว่าเขาเคยเห็นและเคยรู้จักคุณแล้วนะ แต่แบบ เฉดสีในตัวคุณมีเยอะมากเลย ประกายไฟ ประกายความงดงามในตัวคุณน่ะ มันมีเยอะกว่าที่หลายคนคิด แล้วก็เวลาคุณชนกับปัญหา เวลาคุณพลิกขึ้นมาเกิดใหม่ คุณจะเหมือนนกฟีนิกซ์เลยอะ คือฟีนิกซ์ ถ้าเราเรียกผิดขออภัยเนาะ ฟีนิกซ์มันจะเป็นนกที่แบบ ตายแล้วกลายเป็นเถ้าถ่านใช่ไหม แล้วมันก็จะเกิดมาจากเถ้าถ่านของตัวมันนั่นแหละ คุณมีความสวยงามแล้วก็สง่างามแบบนั้นเลยนะคะ มีความสง่างามที่มันหมดจดจริงๆอะ คือแบบมันเกิดมาจากเนื้อแท้ของตัวคุณจริงๆอะ เหมือนชีวิตเวลามันตัวคุณเวลาเจอปัญหา มันเหมือนมันไปกระเทาะ เมล็ดพันธุ์อะไรบางอย่างในตัวคุณนะให้มันแบบเติบโตอะ เหมือนเป็นคนที่ ชีวิตมันโซซัดโซเซอะ แต่คุณจะแบบลุกขึ้นมาได้แบบงดงาม สง่างาม แบบทำให้หลายคนแบบ ต้องลุกขึ้นยืนปรบมืออะ จักรวาลต้องปรบมือให้อะ เราก็แอบดีใจเสมอว่านี่ ไง <laughs> นี่ไง เขาเรียกอะไร เป็นคนโปรดเนาะ คนโปรดของเราเอง เป็นลูกรักของจักรวาล เป็นคนที่เติบโตได้ดีในทุกๆสภาวะ นะคะ และก็เติบโตได้อย่างงดงาม แม้ว่าถูกกดดันอย่างถึงที่สุด มันเป็นอะไรที่น่าชื่นชมเนาะ คนที่แบบเจออะไรก็ลุกขึ้นได้เสมอนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นมาแบบพร้อมกับรอยยิ้ม มีความสุขอีกครั้ง ไม่ได้แบบ ไม่ยอมแพ้อะไม่ได้ยอมแพ้ แล้วก็มีวิธีทางสู้ในแบบของตัวเองในความละมุนละม่อมของตัวคุณนั่นแหละ ในสไตล์ของตัวคุณ ทุกคนจะต้องอยากแอบดูเวลาตัวคุณเจอกับปัญหาว่า ขอดูหน่อยสิ มันจะพลิกสถานการณ์รอบนี้ได้ยังไงนะคะ อารมณ์ประมาณนี้ อารมณ์เหมือนแบบคอยเชียร์นักกีฬาโอลิมปิกอะลุ้นแบบนั้นเลย คือรู้อยู่แล้วว่าเก่ง แต่แบบ อยากรู้ว่ามันจะเก่งได้ขั้นไหนนะคะ เรียกได้ว่าคนคนนี้ลักษณะแบบคุณเนี่ย จักรวาลยังเชียร์แทบขาดใจเลยนะ คือลุ้นตัวโกง คือรู้ว่าต้องชนะ แต่ อดใจไม่ได้อยู่ดี อดใจลุ้นตามไม่ได้อยู่ดี ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ สุขกายสุขใจนะคะ บาย